พวกเราคือทีมนักสำรวจพฤกษศาสตร์ เดินทางลึกเข้าไปในป่าอเมซอน เพื่อตามหาพืชพันธุ์หายากที่อาจมีคุณค่าทางยา แต่สิ่งที่เราพบไม่ใช่แค่พืช และไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรเจอ ทุกอย่างดูเป็นปกติ ต้นไม้สูงตระหง่าน แสงแดดลอดผ่านยอดไม้ เราเจอพืชแปลกหลายชนิด บางชนิดไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่ที่แปลกคือ เสียงในป่ามันเงียบเกินไป ไม่มีนก ไม่มีเสียงสัตว์ แค่เสียงฝีเท้าเรากับเสียงลมหายใจที่ดูเหมือนไม่ได้มาจากใครในทีม เรากางเต็นท์ใกล้ลำธารเล็กๆ ตี 2 จูเลีย นักพฤกษศาสตร์หญิงของทีม เธอลุกพรวดขึ้นจากเต็นท์ ตาเบิกโพลง เหงื่อท่วมตัว และพูดว่า แม่ แม่ฉันเรียกฉันอยู่ ข้างใต้ ใต้ดิน แล้วเธอก็วิ่งหายไปในความมืด เราได้ยินแค่เสียงเธอกรีดร้อง แล้วก็เงียบ เราตามหาเธอทั้งเช้าจนไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง สูงใหญ่แปลกตา รากของมันขดวนไปมาเหมือนงู แล้วเราก็เห็นรูปร่างของคน เหมือนคนกำลังดิ้นรน ถูกพันไว้ด้วยรากไม้ ตรงกลางรากนั้นมีตากลมโตกำลังมองเรากลับมา และมันกะพริบตา ชาวพื้นเมืองแถบนั้นเคยเตือนเราไว้ พวกเขาเรียกมันว่า ยากาปิรานา แปลว่า รากผู้เฝ้ามรณา มันไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่สัตว์ แต่มันคือจิตวิญญาณโบราณ ที่ฝังรากในดินมานานนับพันปี คอยล่อผู้คนให้กลับคืนสู่ผืนป่า ใครที่จิตไม่มั่น ใจไม่สงบ หรือมีอดีตบางอย่างซ่อนอยู่ มันจะเรียกคนนั้นด้วยเสียงของคนที่รักที่สุด ทุกคืนมันจะใช้รากแตะสัมผัสกับจิตใจเรา หยั่งลงไปในความกลัว และสุดท้ายมันจะกลืนเราเป็นส่วนหนึ่งของมัน คนที่หายไปไม่ได้ตาย แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าที่ยังมีชีวิต และเมื่อคุณเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่รูปร่างประหลาด รากพันกันเหมือนคนกำลังดิ้น ให้รู้ไว้ว่ามีใครบางคนยังติดอยู่ในนั้น และเขากำลังมองคุณกลับมา ทีมเรารอดกลับออกมาได้ แต่ไม่เหมือนเดิม ทุกคืนยังได้ยินเสียงหายใจจากใต้เตียงและในความฝัน ยังเห็นรากไม้พวกนั้นค่อยๆ พันข้อเท้าผมไว้แน่นขึ้นทุกคืน